สวัสดีครับพี่น้องทักทายพี่น้องครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อยู่ที่ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยครับเช้านี้พี่น้อง อุ้ยหนา <laughs> ไปหมดแล้ว เท่ากะกำลังสิย่างไปรถบัส นะเพื่อจะไปทำการเช็ดหน้าแล้วก็อาบน้ำ นะครับ แล้วเราก็จะเตรียมตัว ออกเดินทางนะครับ คืนนี้เราอยู่ที่หนองบัวลำพูนาวัง แต่ว่าสถานที่อยู่ไสนั่น ต้อง มาดูนะครับ ขออนุญาตโอ้ย ของหลายพี่น้อง ของหลายพี่น้องทั้งหัวหมาทั้งแค้นทั้งสุด เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาของไปเก็บก่อนครับพี่น้องครับผุนรถบัสก็อยู่ไกลๆ พุ่นนะหลังแมคโคร อ่ะพี่น้อง เช้าแล้วตอนนี้ พุ่นนะดาราเฮากำลังเมียนของพี่น้อง อุ้ย เป็นยังพี่ อาบน้ำไปดิ
อะไรครับ
โน่ เป็นชิงอาบก่อนหมูแท้
ลงมาก่อน
นี่ ผู้ประถาน้องแน่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ย ต้องทำอะไรอ่ะ โอ้มีโดพร้อม กินยากปะนั่น กินยากปะนั่นก็ซื้อกินเนาะ พี่น้อง หาเสื้อผ้าไปอาบน้ำที่ห้องบัดนี้เช็ดหน้าเช็ดตา อาบน้ำก็จังเดินทาง กันต่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสิได้ซักผ้าเลยเสื้อผ้าเต็มแล้ว เสื้อผ้าเต็มถังแล้วนะครับ เอ้ย ใครเห็นหน้าก็ไม่ได้เห็นหน้าโดนพี่น้องสิหลงลืมตอนนั้นพุ่นเป็นคนจังไดปัจจุบัน เนาะเนาะเนาะใส่เสื้อกล้าม นี่เขายัดใส่เสื้อกล้ามเฮ้ยบ่แม่น เสื้อแขนสั้น ว่าหลับแบบเมื่อยแฮงสคริปต์ใหม่ยังบ่ชินกับสคริปต์ใหม่พี่น้องครับ ผมยังบ่ชิน และอีกคาดว่าอีกโดนเติบจังสิชิน เพราะว่าอื้อหือแดนหน้าแดนหลังอยู่ ไสล่ะบ็อกเซอร์อยู่ไสล่ะ เบิ่งหน้าอัน อันนี้ของตาแล้วคุณไปสักก่อนนะครับ เบิ่งหน้า เก่าๆ ของผมไปก่อน ได้ล่ะ คือจังหลายอยู่นะ เนี่ยคือเห็นแต่กางเกงธรรมดา ครับพี่น้องขออย่าหากางเกงก็น่าบ่พอ ไปพี่น้อง ได้เสื้อผ้าได้แนวอาบน้ำแล้วเราก็สิไปอาบน้ำเด้อบัดนี้ โอ้ บรรยากาศโอ้บรรยากาศอยู่อำเภอนาด้วงเช้านี้ครับ เออ เดินทางกันต่อหนองบัวลำภูระยะทางบ่ไกลครับพี่น้องมื้อนี้สามสิบกว่ากิโลเมตรครับ บ่ไกลบ่ไกลแต่ว่าเมื่อวานเดินทางมาจากหนองเรือ กะ ร้อยหกสิบกว่านะครับ ตะเว็นยังบ่ขึ้นอยู่ เห็นแสงมาแล้วแต่ยังบ่เห็นตะเว็นอยู่พี่น้อง ภูเขาหลาย พี่น้องอาจสิรู้เนาะทราบว่า อ่า ทางเมืองเลยภูเขาหลายนะครับ บรรยากาศดีดีเลยพี่น้องดีมากเลยอะ พู้นนะ พู้นโอ้ยนี่ทิศตะเวนออก สอนแมคโคร อยากขับล้อเล่นจัก จักรอบนะ <laughs> เห็นแมคโครแล้วคิดพ้อสมัย นะครับสมัยฝึกงานอยู่กับร้านอุปกิตนะครับ ก็ได้ขับอยู่เดะช่วงหนึ่ง มาอาบน้ำครับพี่น้องทีมงานเราบางคนอาบน้ำ ก็ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วรู้สึกว่า <coughs> รู้สึกว่า อากาศเย็นนะครับคืนเมื่อคืนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วก็หมอก น้ำหมอกหลายแล้ว อุ้ยศิลปินท่านหนึ่ง <laughs> เวที
เวทีอันทรงเกียรติ
ฟ้าหมุนฟ้าหมุน เอาเป็นเป็นห้วยตัวนี้ เมื่อคืนมาบ่ฮู้ว่าเป็นห้วย อุ้ยพี่เออทำไมมันอันนี้จัง
กกเดือบักใหญ่หนึ่ง
ใครอะ นั่นนะ
กลางน้ำสร้าง
โอ้โหเนี่ยกกเดือตัวนี้ พี่น้องกกเดือหิมห้วยครับเมื่อคืนมาห้องน้ำบ่ฮู้ว่ามันเป็นห้วยเกือบไม่ย่างลง <laughs> พู้นน่ะ บรรยากาศดีแฮงอยู่นี่ รู้สึกว่าเมื่อคืนเริ่มเริ่มอากาศเย็นแล้วเนาะพี่เออเนาะ น้ำหมอกลงหลายแล้วครับพี่น้อง เปียกพู้นล่ะ ในเต็นท์ใหญ่ย้อย ยามย่างพู้นแหล้ว พู้นแนมไปเห็นหลังเวทีพู้นพี่น้อง ทีมงานเรากำลังเก็บเวทีอยู่พู้นน่ะ สิได้เช็ดหน้า
อยู่หนองเรือแล้วเข้าไปศรีสะเกษอะ ประมาณจากโมงวะ
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็สิได้เอ่ออาบน้ำเดี๋ยวเราจั่งมาพ้อกันนะครับอันนี้เป็นคลิปทักทายพี่น้องยามเช้าหลังจากที่เราเลิกงานมานะครับ เฮ้ยวันแอเรียเลยแต่ละมื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะครับ แล้วก็สิไปอาบน้ำขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ใจดีด้วยนะครับสำหรับกำลังใจออนไลน์นะครับสำหรับลูกที่มอบให้ลูกชายเมื่อวานนี้ขอบพระคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ใจดีอย่างสูงนะครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วยครับเด้ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีร่ำรวย ยิ่งๆขึ้นไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำก่อนครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง โอ้ย แล้วแล้วเราก็มากินข้าวเด้อบัดนี้บ่มีข้าวเพิ่นมีข้าวปุ้นอยู่ทางพุ้นก็เลยซื้อข้าวปุ้นมากินนะครับ แล้วก็จะได้ อ่าขึ้นรถนอนดีบัดนี้ เก่าบ่คักหน้าตอนนี้ <laughs> โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้ามื้อนี้พ้อกันเด้อครับเด้ออยู่ที่ไสนอเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องผมโพสต์ไว้อยู่ผมลืมยาวกระดอเบิ่งก่อนอ่าวันนี้เจอกันที่วัดมัชชิมงคลนะครับ บ้านนากลางตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังอุ้ยจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมื้อนี้ครับโอเคเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้เช้าวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลาคมนะครับ เดี๋ยวพ้อกันครับอยู่ที่ตำบลอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องครับ